ครั้งนี้ หนังสือที่ชี้ดาบจะออก ชื่อว่า James is Back มันคือหนังสือลำดับที่ 16 ของสำนักพิมพ์ ที่เขียนต่อจากหนังสือเล่มแรก1ปีกับชีวิตที่ผมอยู่ในอเมริกาที่เขียนจบเมื่อ10 ปีที่แล้ว แต่คุณ ไม่จำเป็นต้องอ่านมันก่อน เพราะว่าชี้ดาบ เรามีนวัตกรรม นวัตกรรมของเราเรียกว่าชี้ดาบ Universe ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเคยอ่านชี้ดาบมาก่อนหรือเปล่า เคยอ่านบางเล่มบางเล่มไม่เคยอ่านคุณก็จะสามารถอ่านเล่มนี้ได้ จนเข้าใจ เพราะว่าหนังสือแต่ละเล่มของชี้ดาบมีประเด็นที่แตกต่างกันในขณะเดียวกันนั้นประเด็นเหล่านั้นก็เชื่อมโยงกันเป็น Universe ไปด้วย เช่นเดียวกับหนังสือเล่มนี้ James is Back คือหนังสือที่เกี่ยวกับการศึกษาไทย ที่เล่าผ่านผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศพร้อมพลังความกล้าที่จะมาตั้งคำถามทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศนี้ก็เหมือนกับการที่คุณกลับมาจากต่างดาวพร้อมกับพลังไซย่าเพื่อมาต่อกรกับปีศาจร้ายในโลกแห่งนี้ แต่ปีศาจร้ายที่เรียกว่าการศึกษาไทยไม่ใช่อะไรที่ต่อกรด้วยง่าย James is Back คือหนังสือที่เด็กคนนั้นกลับมาตั้งคำถามเกี่ยวกับทุกอย่างที่เขาเจอในระบบการศึกษา หนังสือเล่มนี้อาจจะดูเหมือนเป็นหนังสือเกี่ยวกับการศึกษา แต่แท้จริงแล้วนี่คือหนังสือที่พูดถึงการค้นหาตัวเองในประเทศที่ทุกอย่างสับสนวุ่นวาย หนังสือออกแบบมาในขนาด5 คูณ 7 นิ้ว เท่ากับขนาดหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นปกอ่อนพร้อมปกหุ้ม จับถนัดมือ คุณสามารถถอดปกขณะอ่านได้เพื่อการเก็บรักษาตัวหนังสืออ่านง่ายโปร่งสบายตาตัดประโยคให้เพื่อช่วยการจับใจความทำให้คุณสามารถอ่านมันได้โดยไม่เหนื่อย และสามารถอ่านจบได้ภายใน1ทริปเที่ยว ใครคือคนที่ต้องอ่านหนังสือเล่มนี้นักเรียนครูอาจารย์ จริงๆแล้วก็ได้ทุกคนที่ผ่านระบบการศึกษานี้มาและยังมีคำถามกับสิ่งที่สับสนวุ่นวายนี้อยู่ แต่ถ้าถามว่าคุณจะได้อะไรไปนั้นก็ต้องบอกว่าไม่รู้เพราะหนังสือของเราไม่ได้บอกคุณเพราะจากการทำหนังสือมา10 ปีเราพบว่าการที่คุณจะได้อะไรจากหนังสือหนึ่งเล่มไปนั้นมันผ่านทั้งเรื่องราว ปมปัญหาจังหวะเวลาในชีวิตของคุณณเวลานั้นจริงๆหนังสือออกที่ 13 ตุลาคม 2516 ณ งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 28 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แต่ออนไลน์ สามารถสั่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ส่งฟรีถึงบ้าน และหลังจากนั้น1 เดือน James is Back จะไปอยู่ในแผงหนังสือชั้นนำ ทั่วประเทศ ติดตามหนังสือเล่มใหม่ของชี้ดาบ ได้ที่ IG Facebook YouTube และ X ส่วนเล่มใหม่ จะเป็นเล่มอะไร และเล่าเรื่องอะไร แก้ปัญหาอะไรนั้น ติดตามได้ ในเดือนมกราคมครับ เจอกัน
โอเค